กิจกรรมระหว่างฝนตก เอาเอาเรื่อง ไม่โผล่เลยอะ
เอามันไม่ขึ้นเลยครับผม
ตัวใหญ่มาก กลับบ้านอยู่แล้ว สุดยอด ใจกูเต้นเลยเนี่ย ใจกูรัวมาก
ไอ้
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผม Tarlartan Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดยภารกิจของผมในวันนี้ก็คือผมจะมาตกปลากันที่บ่อตกปลา Forest and Farm Cafe นะครับผมเป็นบ่อที่อยู่ที่ตั้งแถวๆอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับผมในส่วนของค่าบริการที่เนี่ยจะตกอยู่ที่คันละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมในหนึ่งร้อยบาทเนี่ยสามารถนำปลาออกได้หนึ่งกิโลก็คือถ้าสมมุติว่าสองร้อยบาทสองคันก็นำปลาออกได้สองกิโลนะครับผม โดยบ่อ Forest Farm เนี่ยจะเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจต้องเช็คในเพจอีกทีนึงสำหรับเพื่อนๆที่มาสนใจตกที่บ่อนี้เนี่ย เท่าที่ผมสอบถามเขามาเนาะ ปลาที่บ่อนี้เนี่ยจะมีปลานิลปลากระพงปลาสวายมีปลาช่อนด้วยนะครับแล้วก็มีปลากระโห้ด้วย อาจจะมีมากกว่านี้ยังไงเดี๋ยวต้องลองไปติดตามดูอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรกลับบ้านบ้างเราเจอกันครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของบริเวณส่วนกลางของบ่อตกปลา Forest Farm and Cafe นะครับผมก็จะมีสินค้าวางขายก็คือพวกอ่าเหยื่อ พวกขนมปังพวกกลำหรือว่าเป็นพวกทุ่นพวกสินค้าทั่วๆไปที่เอาไว้ใช้ตกปลากันนะครับผม พอถึงบริเวณโซนนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นเคาน์เตอร์นะครับชำระค่าบริการก่อนเข้าบ่อแล้วก็จะเป็นครัวด้วยครับผม ในส่วนของ ถังน้ำแข็งนะครับกระชัง แล้วก็ถังผสมเหยื่อจะอยู่บริเวณนี้ซึ่งสามารถหยิบนำไปใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็บริเวณห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็มีที่อาบน้ำให้ด้วยนะครับผมสะดวกสบายมากๆเลย ครับ Tarlartan ไปที่ไหน ฝนตกที่นั่น เปียงแล้ว การย้ำพายุ สุดยอด
ปลากินดีเหมือนกันนะครับเนี่ย กิจกรรมระหว่างฝนตก
โอ้ยสวายมันขึ้นดีมากเลยพี่ตรงนู้นน่ะ ตรงนู้น
โอ้ยปลานิล กินแรงจัด
อืม ก็คุยแล้วคุณนะคุยยาก
โอ้ยได้แล้ว ได้แล้วครับผม ปลานิลโอ้แต่ไม่ค่อยมีไซส์เท่าไหร่แต่ก็โอเค ใช้ได้ ไม่ ฮะตอนนี้เราปล่อยน้องคืนสู่บ่อดีกว่า
お前はもう死んでいる。何？
ระหว่างฝนสวยงามเสมอ
ไม่ยอมยังไม่ยอม
ร้อนเยอะนะหน่อยพี่
ไม่ยอมด้วย จ่อย พี่ดู อยากให้ฟังตอนมันวิ่งมาก
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything.
โอ้ โห
You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some And some clarity to find your identity. It's mind over everything.
เอาเอากูตู้ให้ก่อนมา เอาไงจะจะอ่าได้ได้นะ
อ่า คือว่า มีการสลับตัวกันสู้นิดหน่อยครับผม ตัวนี้ใช้ได้จริงหรือว่าโอ้แรงสุดยอดมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นว่าเป็นอะไรพี่โจคิดว่าปลาอะไรครับ
อุ้ยขอกระโห้
ผมว่ากระโห้นะจริงๆถ้าเป็นสวายผมงัดขึ้นไปแล้ว
อยากได้กระโห้
ถ้าไม่กระโห้ก็ต้องบึกแล้วล่ะครับผมประมาณนี้คือ น่าจะประมาณยี่สิบนาทีแล้วไหมพี่โฮพี่โจ
โอ้ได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 ้สิบกว่า
น่าจะยี่สิบ ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับผมว่ามีครึ่งชั่วโมงตอนนี้แรงยังแบบวิ่งเข้ากลางบ่ออย่างเดียวเลย หลังฝนตกเนี่ยคือปลาเนี่ยกินดีมากคือฝนหยุดปุ๊บอ่าน้ำเริ่มนิ่งนี่คือแบบฝูงปลาปลาคอกอะไรเงี้ยจะออกมาให้เราเห็นเลยแล้วก็ จังหวะที่เราได้ปลาตัวนี้เนี่ยคือมันลากพืบไปเลยเบ็ดแบบเกือบจับไม่ทันเพราะเราแบบโยนโยน
เสียงดูหอบๆนะครับ
<laughs> โยนทิ้งเอาไว้แล้วก็แบบอยู่ดีก็ปี๊ดออกไปเลยก็เกือบคว้าไม่ทันเหมือนกันน่าจะมีสายเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าปลาตัวนี้เนี่ยจะเป็นปลาอะไรนะครับผม ไม่โผล่หางมาให้เลยนะ
อืม เพิ่มความเล้า
<laughs>
เพิ่มความเล้า
รูปนี้ต้องเป็นรูปหน้าปก
อุ้ย
ไม่โผล่มาเลยนะ เนาะ
ไม่โผล่เลยอ่ะ
ติดหินมะเนี่ย
อุ้ยหินวิ่งได้อย่างนั้นอ่ะ
ยักษ์ใหญ่ แห่ง Forest Farm เนี่ยสีน้ำสวยมากเลยอ่ะตอนเนี้ย โอ้ใครใครต่อจักรจันทร์แถวนี้คะ
ไปไม่หยุดเลยเว้ย โอ้ยหูจะแตก ปิดเสียงก่อน หูจะแตก ดูดูดิดูดิ เห็นไหม เห็นสายวิ่งไหม โอ้โห เพิ่มเบรกหน่อยนึงอะ
ขณะนี้ เรายังมันเอามันไม่ขึ้นเลยครับผม มาถ้าเจออย่างนี้สักสี่ตัวนี่กลับบ้านได้เลยนะกลับบ้านได้เลย
บ้านนะเลิก
ไม่ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเอาเพิ่มแล้วครับผม เอ่อไซส์นี้น่าจะมีกี่โล
อุ้ย สิบห้าบวก
สิบห้าบวกครับผมว่าใช่ได้ มาแล้วพี่
ไปแล้ว
ไปอีกแล้ว เออ อุ้ยปลาบึก
อุ้ย
ปลาบึกตัวแรกในชีวิตนะครับผม
I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear
เนี่ยได้แล้วเนี่ย
Get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't bring me down, I'll be getting loud. You can never doubt, not what I'm about. Have your cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round.
โอ้โห ตัวใหญ่มาก
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
โอ้ยแท็กหน่อย สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับปลาบึกตัวนี้น่าจะใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมง นะครับผมอย่างนี้ประมาณกี่กิโลครับพี่ น่าจะ สี่สิบกิโลนะครับผมผมว่าไซส์ขนาดนี้ถ้าเทียบกับตัวผมนี่ก็คือแบบ ใหญ่มาก สุดยอด
สี่สิบโลห้าสิบได้อะ
ปลาบึกตัวแรกในชีวิตเลยนะครับตัวนี้แบบ ดีใจมาก สำหรับวันนี้นะครับผมภารกิจของเราเราได้ปลาบึกน่าจะประมาณไซส์
มีสี่สิบ
สี่สิบโลนะครับผม นี่คือบ่อปลา
โอ้
Forest Farm and Cafe นะครับอยู่ที่บางใหญ่ ถือว่าสนุกคุ้มค่ามากๆค่าคันหนึ่งร้อยบาทแต่ได้เยอะปลาไซส์ขนาดนี้
ปลาฟรีด้วยนะโลนึงปลาเยอะกินดี
เออ สุดยอดมาก คือสนุกมากนะครับผมมีโอกาสยังไงพี่ๆนะๆที่ติดตามช่อง Tarlartan เงี้ย ฝากมาด้วยบ่อเนี้ยแนะนำมันจริงๆวันนี้ขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ โชคดีนะขอบคุณมาก
โอ้ยแข็งแรง แข็งแรงมาก
ไม่แล้วครับผม อ่านี่น่าจะเป็นปลานิลเนาะถือว่าไม่ใหญ่มาก ก็ อันนี้เราทิ้งไว้หลังจากที่เรา เยื่อปลาบึกไปแล้วก็ไม่คิดว่า
ขนุนก็กิน
ไม่ให้พงไม่ให้พักกันเลย จะกลับบ้านอยู่แล้วสุดยอด ตอนนี้นะครับผม น้ำเนี่ยสวยมาก สะท้อนกับท้องฟ้าโอ้โหแล้วแบบ หลังฝนตกนี่คือกินดีมากๆเลยครับปลาที่นี่โอ้โหเป็นไงตัวนี้มีความรู้สึกว่า
ใหญ่เหมือนกันนะ อุ้ย
เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ
คันเตาวัวกระทิงนะฮะ
อืม
สปอนสปอนเซอร์ได้ครับพี่อ๋อล่ะ
สปอนเซอร์ไม่ได้เข้า เห็นว่ามี เอส สี่ เพิ่งออกใหม่ด้วย
ใช่ฮะตากระทิงนะครับ
อยากใช้เหมือนกันเลย
อยากใช้เหมือนกัน
อืม ท่านใดที่ผ่านมาเห็น <laughs> ยินดีนะครับผม
โอ้ย หมดแรงจริง
มา
วันนี้หมดแรงจริง
เป็นมือชุบ จะกลับบ้านอยู่แล้วอ่ะ โอ้โหฟีลลิ่งคันดีมากเลยครับ อุ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้
ตะเพียนแน่
ตะเพียนยักษ์ ที่นี่นะครับมีปลาบึกเห็นน้องเขาบอกว่ามีประมาณห้าตัวนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่ไหวแล้ว ลอกนี่เบอร์หกพันนะ อันนี้สายเอ็นประมาณ สามสิบปอนด์ หรือโห่วะ หางหางดำดำ โอ้ย โอ้ย
ๆหวานหวานเลยหวานหวานนะแพน
หมาหมาหมาอืออือ อือ
โอ้ยใจกูเต้นเลยเนี่ย ใจกูรัวมาก
วันนี้นะครับผม ปลาสองตัวแรกในชีวิตปลาบึกกับปลากระโห้นะครับผม เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลย นะครับตอนนี้กองเชียร์เยอะมาก
ใจกูเต้น
ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ โอ้โห
หลังฝนย่อมแฉะเสมอ
ตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่นะตัวใหญ่มากเลยเมื่อกี้เห็นอะ
เอาเรื่องไซส์นี้
อุ้ย
ตึงไหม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  หัวลอยไหมหัวลอยไหม
ไม่ลอย
มา
อุ้ยสวยมาก
วิ่งดูไซส์ดิครับน้องๆ ไซส์นี้ก็ไม่ได้หาตกง่ายๆนะ
ยอดอ่ะชนมือหน่อย ไอ้ โอ้โห อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก่อนกลับบ้านจริงๆอันนี้ก็คือจะกลับบ้านแล้วนะครับก็ เรียกได้ว่ามาส่งเลยนะครับผมประทับใจจริงๆบ่อ Forest Farm นะครับ กลับบ้านแล้วยังมาส่งขนาดนี้โอ้โหสุดยอดกดไลค์เลย นี่นะครับผม
โอ้ยดูเมือกเขาสิ
ปลากระโห้นะครับใหญ่มาก โอ้โหสุดยอดจริงๆ ได้ครับยังไงวันนี้
ยี่สิบกว่ามี
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Tarlartan ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ พี่โจมากๆนะครับผมน้าโจของเรานะเป็นอาจารย์สอนผมตกปลาเองถือว่า very good
เขาเรียกว่าหลอกน้องเข้าวงการครับ
<laughs>
หนึ่งสอง แข็งแรงนะลูก โอ้ เหม็นไม่หมดมือเลย
สุดยอดคันเบสหน้าดินคันเป็นหน้าดินวันนี้ ทำภารกิจได้ดี
success ทุกอย่าง
success ทุกคัน
ไปกลับบ้านเถอะ
กลับบ้านกันเถอะ